สิงห์บุรี ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ สืบเนื่องจากครั้งที่แล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะเราได้มีการ จัดประชุมเพื่อ ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทนะครับ คราวนั้นเนี่ยประชุมอยู่ชั้นห้านะฮะห้องประชุมอาจารย์หนองเขี้ยว ก็มีผู้เข้าร่วม ไกล่เกลี่ยสี่รายนะครับ กับบริษัทศรีราชาโมด้านะครับโดยคุณยศพงศ์ เป็นผู้แทนของบริษัท มาร่วมเจรจาไกล่เกลี่ยกันแล้วก็จะมีคุณสุรศักดิ์เป็นผู้แทนของกระทรวง ได้มาร่วมให้ คำปรึกษานะครับ ครั้งนั้นก็ได้มีการ ไปพูดคุยในรายละเอียดนะครับ โดยทางฝ่ายสี่รายเนี่ยก็ยื่นข้อเสนอไป นะครับ ทางคุณยศพงศ์ก็รับข้อเสนอไปเจรจากับ ทางบอร์ดผู้บริหารนะครับของบริษัท แล้วก็ได้นัด พวกเราได้มาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะในวันที่เจ็ด เมษายนคือวันนี้นะครับ ก็เป็นที่มาที่ไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกฝ่ายนะฮะที่ พูดคุยกันด้วยดีนะครับโดยเฉพาะทางที่ปรึกษาคือคุณสุรศักดิ์ เป็นผู้ให้คำแนะนำได้เป็นอย่างดีนะครับ ทำให้เกิด ความ เรียกว่า สมัครสมานนะฮะความ คือการประนอมประนีประนอมยอมความหรือไกล่เกลี่ยนะ ต้องมีความ ตั้งใจแล้วก็มีความสมัครสมานนะฮะ ที่จะพูดคุยกันนะครับ ไม่มีข้อขัดแย้ง หรือข้อโต้แย้งอะไรต่างๆนะฮะ ที่จะไม่นำไปสู่ การ ประนีประนอมยอมความนะครับใน บั้นปลายสุดท้ายนะครับก็คือเราต้องพบกันครึ่งทางนะครับ ไม่ให้ เสียหายทั้งสองฝ่ายนะครับ พูดตรงก็คือไม่ต้องไปเป็นคดีความขึ้นลงขึ้นศาลให้เสียเวลา ให้ เสียหาย นะครับ ค่าใช้จ่ายอะไรต่ออะไร บานปลายไปอีกนะครับ คุยกันได้ก็จบ ประนีประนอมกันได้ก็จบ นะครับ ฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่ได้ร้อยอาจจะได้สัก เจ็ดสิบแปดสิบก็พอ ฝ่ายที่จะเสียก็ไม่ต้องเสียร้อยสัก หกสิบเจ็ดสิบก็พอแล้วเมื่อทั้งสองฝ่าย พร้อมใจกันแล้วก็ตกลงกันก็เราก็คนกลางก็สบายใจนะครับ ก็สามารถที่จะบรรลุวัตถุประสงค์ได้นะครับ วันนี้ผมก็เลยคาดหมายว่าเราจะได้บรรลุวัตถุประสงค์กันทั้งทุกฝ่ายนะครับ หวังอย่างนั้นนะครับก็ขออนุญาตเปิดการประชุมแล้วก็ เข้าสู่วาระที่สองเรื่องรับรองรายงานเชิญฝ่ายเลขาต่อ
สำหรับรายงานการประชุมคณะกรรมการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทประจำจังหวัดสิงห์บุรีครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ที่มีการประชุมไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะคะ ทางฝ่ายเลขานะคะ ได้จัดทำรายงานการประชุมนะคะ แล้วก็แจ้งเวียนให้ทาง คณะกรรมการตรวจสอบและก็ให้แจ้งกลับมานะคะ แก้ไขการรายงานการประชุมเมื่อวันที่ สี่ เมษายน แต่ว่าไม่มีกรรมการท่านใดขอขอแจ้งนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหากมีข้อแก้ไขก็สามารถ แจ้งเพื่อก็จะเป็นเกี่ยวกับ ระเบียบที่เกี่ยวข้องก็คือเรื่องของทราบเกี่ยวกับพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาระบบเกษตรพันธสัญญา พศสองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ แล้วก็รับทราบในส่วนของประกาศคณะกรรมการส่งเสริม และพันธะระบบเกษตรพันธสัญญาลงวันที่สิบกรผู้เลี้ยงจระเข้สี่รายนะคะ แล้วก็บริษัทนะคะ ก็จากการประชุมในวันนั้นนะคะ ซึ่ง ทางผู้แทนจากสำนักงานปลัดนะคะ ก็ได้ให้ แนวทางในการ ทำสัญญาประนีประนอมกันนะคะ ในเรื่องของ การชำระหนี้นะคะ ซึ่งเราก็จะนำมาหารือในคราวนี้นะคะ ก็จะเป็นเพื่อประเด็นเพื่อพิจารณาในวาระถัดไปนะคะ
แก้ไขเอกสารนะครับ รายงานการประชุมของ คณะกรรมการเราเมื่อ วันที่